สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ ทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับ คลิปนี้นะครับชวนอ่านชวนคุยไพ่ทาโร่นะครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยมาชวนอ่านเรื่องอะไรเรามาดูกันนะครับ ไพ่ถ้วยห้าถ้วยขึ้นมาแน่นอนเป็นเป็นเรื่องของความรักเรื่องของถ้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันเรื่องของความรัก ความรักเป็นยังไงห้าถ้วย ห้าถ้วยในความหมายความรัก เอานะห้าถ้วยนะ เมื่อใจไม่สมหวัง เมื่อใจไม่สมหวังมันมีเรื่องของความผิดพลาดเรื่องของการที่เรา ไปคาดหวังกับความรักมากจนเกินไป แล้วจู่ๆความรักมันไม่ได้เป็นไปดั่งใจเรา ห้าถ้วยดูขยายเลยนะห้าถ้วยมาพร้อมกับ หกเหรียญ แสดงว่าชวนอ่านชวนคุยเรื่องอะไรคุณไม่สบายใจหรือไม่พอใจที่เขาไม่ให้เงินคุณหรือเปล่า เขาไม่ให้เงินเราใช้หรือเปล่าเขาไม่ได้เปย์เราเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า นี่คือคำถามนะครับว่า เราอะผิดหวังเราเสียใจเพราะว่าเขาไม่ให้เงินเราใช้ เขาไม่ได้เปย์เราเหมือนไม่เหมือนในเมื่อก่อน เราอาจจะตกรุ่นตกยุคหรือหมดโปรโมชั่นละ อย่างนั้นหรือเปล่าเรามีคำถามอยู่ในใจเมื่อก่อนเคยให้ฉัน แต่ทำไมตอนนี้ไม่ให้แล้วไม่เป็นอย่างที่เหมือนไม่เคยเป็น ไม่เสมอต้นไม่เสมอปลายนี่นา อ่า นี่แหละคือ คำถามชวนอ่านชวนคุยของเราในคลิปนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาต่อดูต่อว่า อิทธิพลส่งผลอย่างไรกับคุณอ่าไอการที่คุณ ไม่โอเคไม่สบายใจที่เขาไม่ให้เงินคุณเนี่ย มันมีอิทธิพลอย่างไรส่งผลอย่างไรกับตัวคุณมันดีหรือไม่ดี นะแน่นอนคนต้องบอกว่าไม่ดีใช่ไหม ส่งผลอย่างไรล่ะ ราชาเหรียญเคยกินเคยใช้เคยอยู่แบบสุขสบาย อ่า ใช่ไหมล่ะเคยกินเคยใช้เคยอยู่สุขสบายแล้วตอนนี้ล่ะ มันมีภาระที่ต้องรับผิดชอบคือมีเรื่องลูกเข้ามาด้วยมันต้องให้ลูกด้วยเงินเลยไม่พอใช้เมื่อก่อน กินคนเดียวใช้คนเดียวยังพอได้อยู่นะตอนนี้มีภาระเรื่องลูกเข้ามาด้วยหกถ้วยนะ มองว่าเป็นเรื่องลูก หกถ้วยความหมายของหกถ้วยคืออะไร เหนี่ยวรั้งให้หวนคืน อ่าความหมายคือเหนี่ยวรั้งให้หวนคืนคืออะไรล่ะลูกใช่ไหมล่ะโซ่ทองคล้องใจ อ่าเหนี่ยวรั้งระหว่างความสัมพันธ์นี้ไว้ก็คือลูก เมื่อก่อนเคยมีกินเคยใช้เคยอยู่สุขสบายตอนนี้มีลูกละเงินเริ่มชักไม่พอแล้วนะ อ่าเธอเคยให้มากกว่านี้เธอเคยให้เท่านี้อยู่ๆเธอมาลดค่าใช้จ่ายลง ฉันไม่โอเคฉันไม่ค่อยสบายใจ โอเคเรามาดูต่อว่าแล้วคุณล่ะ มีความพร้อมมีพร้อมมีความพร้อมไหมกับเรื่องนี้ อ่าพร้อมที่จะจัดการพร้อมที่จะจัดการพร้อมที่จะแก้ไขหรือพร้อมที่จะทำอะไรตัวคุณล่ะเรามาดูที่ตัวคุณก่อน ตัวคุณปัญหาก็เยอะนะ เออเหมือนจะไม่ค่อยพร้อมไม่ค่อยอะไรปัญหาก็เยอะ ตัวคุณอะสิบดาบนี่โอ้โหลุมล้อมแทบจะปางตายเลย มันมีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาเห็นไหมค่าใช้จ่ายเข้ามาโอ้โหกระหน่ำซ้ำเลย นั่งดูบิลนั่งดูบัญชีวันต่อวันเลยนั่งดูรายจ่ายวันต่อวันเลย ภาระมันเยอะหนี้สินค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่านมลูกค่ากินค่าเสื้อผ้าโอ้ยจิปาถะเยอะแยะไปหมด ต้องมานั่งคำนวณดีๆตัวคุณต้องมานั่งคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วมันไม่พอใช้ไง ทีนี้เรามาดูกันว่า คุณจะจัดการเรื่องนี้ได้อย่างไร จัดการเรื่องนี้ได้อย่างไรนะ แปดดาบ แปดดาบจะจัดการยังไงดีล่ะเออ มันต้องลดค่าใช้จ่ายหรือเปล่า มันต้องลดค่าใช้จ่ายหรือเปล่าแปดดาบอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอย่างนั้นหรือเปล่า แปดดาบคืออะไร อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเป็นรายจ่ายเราต้องเอาออกไปไง ใช่ไหมรายจ่ายเยอะคุณก็ต้องตัดรายจ่ายออก เราจะเก็บไว้ทุกสิ่งอย่างไม่ได้อันไหนไม่จำเป็นตัดออกเลย ใช่ไหมแปดดาบเรามาดูไพ่ขยาย นี่ไงมันต้องเลือกไงมันมันเอาทุกอย่างไม่ได้มันต้องเลือกเพราะฉะนั้นการจัดการของคุณคือลดรายจ่ายเลือกใช้แต่ของที่จำเป็น นะณตอนนี้นะณตอนนี้เท่าที่คุณทำได้นะโอ้ยบอกอาจารย์ใครๆก็รู้กันวิธีนี้ พอเงินไม่พอใช้มันก็ต้องลดรายจ่ายแล้วก็เลือกซื้อของที่จำเป็นใช่ มันเป็นเรื่องปกติสามัญที่เรา รู้ๆกันอยู่เลยมันก็ต้องทำวิธีนี้แหละ อืมแต่การเลือกเราต้องเลือกของที่ดีที่สุดใช่ไหมของที่มีคุณภาพที่สุดของที่คุ้มเงินที่สุดของที่จำเป็นที่สุดอ่าเราก็มาดูกันว่า ภาระค่าใช้จ่ายยังไงแปดดาบบางทีอาจจะหมายถึงงดเที่ยว งดเดินทางอยู่อยู่กับที่สักพักหนึ่ง อย่าเพิ่งเดินทางไปไหนอย่าเพิ่งไปเที่ยวอย่าเพิ่งทำอะไรเลือกกินเลือกใช้ของที่จำเป็น นะครับทีนี้เรามาดู การจัดการผลเป็นยังไงล่ะในเมื่อคุณลดค่าใช้จ่ายไม่กินไม่เที่ยวไม่ใช้ไม่ดื่มไม่ทำอะไรทั้งนั้นเอาเฉพาะที่จำเป็น จัดการแล้ว ผลเป็นอย่างไร ควบคุมได้ มันควบคุมค่าใช้จ่ายได้ควบคุมสิ่งต่างๆได้ Strength คือการควบคุมได้นะ Strength มาพร้อมกับ ราชาดาบมันต้องตัดใจมันต้องแข็งใจ มันถึงจะอยู่ได้มันต้องเอาเรื่องที่มันจำเป็น ถึงจะอยู่ได้ ทีนี้เรามาดูกันว่า บทสรุปแนวโน้มทิศทางเป็นอย่างไร บทสรุปแนวโน้มทิศทางเป็นอย่างไร Emperor มาแล้ว Emperor Emperor คืออะไร มันเรื่องของความต้องการ Emperor มัน สรุปแล้วคือฉันต้องการอะไรคุณต้องสนองความต้องการฉันนะ Emperor เป็นแบบนี้ ทำอะไรต้องทำให้ได้ไง Emperor มันต้องรู้จักหน้าที่รู้จักคิดรู้จักวางแผน รู้จักการบริหารการจัดการและการปกครอง นะเราต้องรู้จักหลายอย่างใน Emperor มันเป็นภาวะของผู้ใหญ่ผู้นำผู้มีความรับผิดชอบนะครับบทสรุปแล้วคุณอาจจะต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ นะครับนี่พูดถึงความรับผิดชอบเลยนะหน้าที่และความรับผิดชอบเลยนะ ในกรณีถ้าเงินไม่พอใช้คุณก็ต้องมีหน้าที่ทำอะไรบ้างทีนี้เรามาดูว่า Emperor ไพ่ขยายเป็น สองถ้วย คุณจะเอาแต่ความต้องการของคุณไม่ได้มันต้องมาคุยกัน เออมันต้องมาคุยกันก่อนเจรจากันมาคุยกัน เออ Emperor มันเป็นเรื่องของความต้องการเพราะฉะนั้นแนวโน้มทิศทางในอนาคตคืออะไรเรียกมาคุย มาปรึกษามาวางแผน คุณอย่าคิดเองเออเองอย่ากังวลใจไปเองเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาห้าถ้วยเนี้ย อ้าวนะดูนะไพ่ที่ขึ้นมาห้าถ้วยมันก็ไม่ได้ว่า มันผิดหวังเสมอไปมันยังมีทางออกไง ไพ่ห้าถ้วยถึงบอกว่าทุกปัญหามีทางแก้มีทางออกมันยังเหลือทางออกอยู่มันยังเหลือสิ่งดีๆอยู่แต่เราดันไปโฟกัสสิ่งที่เขา ผิดสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจอะ แต่มันก็ยังมีสิ่งดีๆที่หลงเหลืออยู่เราดันไปโฟกัส สิ่งที่มันผ่านมาแล้วแล้วมันไม่ได้ดังใจไม่สมใจหรือสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปในเรื่องของการให้อะ เพราะว่าการที่เขาให้ให้เนี้ย ให้เราอ่ะเขาไม่ไม่ได้เปย์มากขนาดนั้นเขาก็เปย์เท่าที่เขามี ใช่ป่ะมือถือตาชั่งอยู่เขาก็ให้ในสิ่งเขา คือถ้าเขามีเยอะเขาคงให้เยอะกว่านี้แล้วล่ะแต่เขามีแค่นี้เขาคงให้ได้แค่นี้เพราะว่าถ้าใบเนี้ยเป็นสิบเหรียญแสดงว่าโอเคมันยังไม่มากพอมันมากแล้วแหละสำหรับคนอื่นแต่คุณคิดว่ามันไม่มากพอแต่หกเหรียญเนี่ยคือให้เท่าที่จำเป็นให้ให้เท่าที่ให้ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่า ศักยภาพของเขาอ่ะเขาคงให้เราได้แค่นี้ ดังนั้นเราอาจจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงตัวบางสิ่งบางอย่างหรือปรับตัวให้เข้ากับ สภาพการเงินณช่วงนี้ก่อนนี่ไงเขาถึงบอกให้ปรับตัว ลดรายจ่าย ใช้ของที่จำเป็นงดเที่ยวงดอะไรพวกนี้ไปก่อน นะครับก็สรุปชวนอ่านชวนคุย ไพ่ทาโร่ วันนี้คลิปนี้ก็คือว่า คุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจไม่ค่อย ไม่ค่อย happy ไม่ค่อยมีความสุขกับเรื่องของรายจ่าย ความรักความรักที่มันไม่ค่อยสมหวังเพราะว่าเขาให้น้อยจนเกินไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่รายจ่าย แต่ปัญหามันอยู่ที่เขาให้คุณค่าของคุณน้อยจนเกินไปจนคุณรู้สึกว่าคุณขาด ห้าถ้วยนะเออเหมือนเมื่อก่อนเคยเปย์ให้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยให้เปย์เลยไอ้เรื่องเงินผมว่ามันไม่น่าจะใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหาละ มันเป็นปัญหาในเรื่องของทางใจเป็นเรื่องของจิตใจเมื่อก่อนเคยได้ตอนนี้ไม่เคยได้แสดงว่าตัวเงินไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ตัวเขารู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณจะคิดอย่างนี้ว่าตัวเขาจะเปลี่ยนแปลง นะครับแปดดาบ แปดดาบสี่ถ้วยอยู่ในตำแหน่งที่การจัดการที่คุณจะต้องจัดการคุณที่ต้องแก้ไข เรามาดูความหมายอีกทีหนึ่งแปดดาบสี่ถ้วย สี่ถ้วยคือไม่มันมันหมายความว่ามันไม่ต้องการจากใคร อ่าแสดงว่าคุณยังขาดความรักคุณไม่ได้ต้องการความรักจากใครคุณต้องการให้เขาอะดูแลเอาใส่ใจใส่คุณมากกว่านี้ ใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเรามองในเรื่องของการกินการใช้การรายจ่ายโอเคแหละสี่ถ้วยคือต้องเลือก เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเลือกกินเลือกใช้แต่ในมุมมองของความรักสี่ถ้วยคือคุณไม่ต้องการอะไรจากใครละคุณต้องการแค่นี้แหละเพียงพอแล้วแต่ขอให้เขาให้เขาใส่ใจคุณมากกว่านี้ แปดดาบ ในมุมมองของแปดดาวมันหมายถึงว่าเราเองอะ ตกหลุมพรางตัวเอง เราไปขุดกับดักเราไปวางกับดักใจเราเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง คงที่คงอยู่ต้องเป็นไปอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วอะ ถ้าเราเข้าใจในบริบทของชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกสิ่งล้วนล้วนแล้วแต่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาไง นี่ไงถึงบอกว่าเป็นไพ่ทาโรต์แนวพุทธเราต้องเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติเข้าใจในเรื่องของชีวิต มันไม่มีอะไรที่มันจะคงที่อะไรอย่างนี้นะแต่เราต้องเข้าใจสภาพแวดล้อมว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้เขาอาจจะหาเงินได้เท่านี้จริงๆแล้วก็เอาให้เราได้เท่านี้จริงๆ เราต้องเข้าใจเราต้องสืบสอบไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาให้เราน้อยลงแสดงว่าเขาไปปันให้คนอื่นหรือเปล่า อ่าอันเนี้ยเราต้องมาพิสูจน์ความจริงกันอีกทีว่ามันใช่หรือไม่ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเข้าใจในบริบทของชีวิตด้วยว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันก็มีขึ้นมีลงมีปวนแปรแปรเปลี่ยนแปร อะไรนะปวนแปรแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เราต้องใจเข้าใจหลักของชีวิตตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นเราต้องเข้าเราก็ต้องปรับปรุงปรับตัวปรับใจของเราอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยจริงๆแล้วความจริงมันคืออะไรเราต้องเข้าใจความจริงตรงนี้ก่อน แต่เมื่อไหร่ที่ที่ ที่สิ่งที่มันมั่นคงแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงเราจะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรกับชีวิตฉันเธอเปลี่ยนไปแสดงว่าเธอไปรักคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะในมุมมองความรักนะครับ อืม เราตัวเราเองเป็นคนสร้างกับดักให้กับตัวเราเองอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอเคเราไม่เป็นไรเราเข้าใจอยู่ว่าเฮ้ยมันมีคำถามได้มันเกิดคำถามแบบนี้ขึ้นได้ทุกคนว่าทำไมฉันน้อยลงเธอแบ่งปันไปเอาเงินไปให้คนอื่นหรือเปล่าอ่า เรื่องแบบนี้ใครๆก็คิดได้เราไม่ได้จำกัดในแง่ของความคิดแต่เราอยากให้คุณแตกต่างอยากให้ทุกปัญหามันมีทางออกไงทุกปัญหาทุกปัญหามันมีทางแก้เราอย่า จมอยู่ในวงล้อมของปัญหาแปดดาบนะไพ่แปดดาบเนี่ยคือเราอย่าอย่าอย่าจมล้อมอย่าจมอยู่ในวงล้อมของปัญหาเราควรจะต้องก้าวออกมาดูความจริงว่า จริงๆแล้วอ่ะความจริงภายนอกมันเป็นเช่นไรเราควรจะต้องเปิดตาเปิดใจ รับฟังแล้วมองดูสภาพแวดล้อมสถานการณ์ปัจจุบันว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับเราบ้าง แล้วเราค่อยมาเอาข้อมูลนั้นนะความจริงนั้นมาพิจารณาชีวิตอีกทีหนึ่งว่าแล้วเราเราควรจะเป็นไปอย่างไร นะครับผมไพ่สรุปออกมาค่อนข้างดีนะ Emperor มันเรื่องของความต้องการเออคุณต้องการอะไรคุณบอกเขาเลย ไพ่บอกมาอย่างนี้เลยง่ายๆคุณต้องการอะไรคุณก็ไปคุยกับเขา เงินไม่พอใช้ใช่ไหมขอเพิ่มอีกนิดหนึ่งได้ไหมเพราะมีลูกที่ต้องดูแลค่านมค่าอะไรต่ออะไรหรือว่าต้องค่าส่งไปโรงเรียนค่ารถค่าอะไรคุยกับเขาให้รู้เรื่อง คุยเจรจาไปเลยเช่น อ่า เดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะเราจะใช้น้อยลงนะแต่เราจะโยกเงินทั้งหมดมาให้ลูกอ่าปรึกษาพูดคุยกัน เราจะใช้จ่ายกันน้อยลง อะไรที่ไม่จำเป็นเราจะตัดออกนะแต่ไอ้ที่ตัดเนี่ยไม่ได้ตัดว่าคุณไม่ให้ชนะแต่เรา ตัดในแง่ของการโยกย้ายงบประมาณ เออจากเมื่อก่อนเราเคยกินเคยใช้เต็มที่เราก็ลดลงสักครึ่งหนึ่งแล้วที่เหลือก็ไปโปะให้กับลูกมันต้องทุ่มเทตอนนี้มันมีภาระก็บอกแล้วว่า มันเป็นเรื่องของ เหนี่ยวรั้งอ่ะ มันเป็นภาระเหนี่ยวรั้ง เรื่องของการลูกที่เป็นโซ่ทองคล้องใจเรื่องของหน้าที่ของแม่หน้าที่ของพ่อมันเป็นเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วเป็นเรื่องของการให้และการแบ่งปันแล้วทีเนี้ย อ่าเราก็ต้องมาแจกแจง มาคิดว่าวิธีการมันทำยังไงซึ่ง Emperor กับสองถ้วยอ่ะเขาก็แนะนำมาแล้วว่า คุณต้องการอะไรคุณคุยกับเขาเลย คุยกันมันมันมันจบได้ที่การพูดคุยอ่ะถ้าเราไม่หันหน้าพูดคุยกันแล้วนะมัวแต่คิดเองเออเองคิดไปแต่ใจของเราคิดอ่ะเรียบร้อยพังครอบครัวพังแน่นอนนะครับโอเคนะมันไม่ได้ห้าถ้วยอ่ะความรักมันไม่ได้ ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะมันยังมีสิ่งดีๆอยู่แต่เราต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลง ห้าถ้วยไพ่ล้มเอ้ยห้าถ้วยใช่ไหมล้มไปสามถ้วย ลองสังเกตดูว่าหนึ่งถ้วยสองถ้วยสามถ้วย อ่าหนึ่งถ้วยสองถ้วยสามถ้วย มันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มันสร้างมาใช่ไหม เราไม่ได้สร้างเองสภาพแวดล้อมเป็นคนสร้างมาหนึ่งถ้วย มีคนยื่นมาให้ใช่ไหม สองถ้วยมันเป็นการพูดคุยเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการให้ซึ่งกันและกันสามถ้วยเป็นการร่วมร่วมยินดี ใช่ป่ะ อ่าสี่ถ้วยเราต้องมามาดูแล้วว่าเราพอเพียงพอใจอะไรแค่ไหนพอห้าถ้วยปุ๊บไอ้สิ่งที่เรามีดันมันล้มไป เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องไขว่คว้าหาโอกาสเพิ่มเติม นะสิ่งต่างๆที่มันล้มไปอ่ะ มันล้วนแล้วแต่คนอื่นให้มาทั้งสิ้นล้วนแล้วแต่เราได้มา ทีเนี้ยสองถ้วยที่เหลือจากห้าถ้วยเหลือสองถ้วยมันต้องเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างเองละเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความมั่นคง เราอาจจะต้องพูดคุยกันสร้างมันขึ้นมาใหม่แล้วก็ดูแลส่วนที่เหลือให้ดีที่สุด อะไรที่มันผิดพลั้งผิดหวังผิดพลาดไปแล้วเราก็ วางจิตวางใจว่าเออมันเกิดขึ้นได้ นะธรรมชาติของมันมันก็เกิดขึ้นได้มันก็ต้องถ้ามันไม่ล้มไม่พังแล้วเราจะมีเพิ่มได้ยังไงเราจะมีใหม่ได้ยังไงใช่ไหมถ้าของเก่ามันยังดีอยู่เราก็ต้องอยู่อะไรกับที่มันเดิมๆชีวิตคงน่าเบื่อนะครับ แต่ถ้าเรารู้จักการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ อืม นี่แหละชีวิตรักมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันก็จะแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแปรปรวนอะไรของมันสัพเพเหระแต่ถ้าเราเข้าใจบริบทของความรักเข้าใจบริบทของชีวิตแล้ว เราก็จะมีความสุข กับการใช้ชีวิตนะครับ โอเคจบแล้วค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วนะครับไพ่ออกมาค่อนข้างจะสมบูรณ์นะชวนอ่านชวนคุยในวันนี้นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ สิ่งดีๆยังมีอยู่ หนทางยังมีทางให้แก้ไข อ่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้มันเป็นไป สิ่งที่เหลือไว้ คือความดีนะครับจบแล้วใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับหรือผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ